สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับอาการยังโคม่าหมอปั๊มหัวใจปอทฤษฎีนะครับหลังเกิดเหตุช็อกรอบที่ 3 แล้ว ดาราแห่เยี่ยมหน้าห้องนะครับ จากกรณีพระเอกคนดังนะครับปอทฤษฎีสหวงษ์ป่วยหนักด้วยอาการไข้เลือดออกแบบวิกฤตเกล็ดเลือดต่ำ ซึ่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี และต้องการเลือดกรุ๊ป A เพื่อนำมาทำเกล็ดเลือดนะครับโดยเหล่านักแสดงดังโพสต์ลง IG ส่วนตัวเพื่อขอให้บุคคลทั่วไป ร่วมบริจาคเลือดกรุ๊ป A ให้กับ พระเอกปอทฤษฎีต่อมาเย็นวันที่ 10 พฤศจิกายน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ สุรศักดิ์ลีลา อุมลิปินะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวถึงอาการปอทฤษฎีสหวงษ์ซึ่งป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกว่าโรงพยาบาลรามาได้รับคนไข้มาตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน เมื่อเวลา 16.00 น.โดยเบื้องต้นผู้ป่วยได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่พบว่าอาการแย่ลงจึงได้ย้ายตัวผู้ป่วยมา ตอนนี้ถือว่าขณะนี้อาการรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ผู้ป่วยมีการตกเลือดในอวัยวะภายใน ไตวายเฉียบพลันซึ่งคณะแพทย์กำลังอยู่ระหว่างให้การรักษาอย่างเต็มที่นะครับโดยมีคณะแพทย์หลายส่วนทั้งแพทย์ด้านโรคติดเชื้อด้านเลือดด้านผู้ป่วยอาการวิกฤตซึ่งถือว่าอาการขณะนี้ถือว่าผู้ป่วยอยู่ในช่วงที่อาการหนักนะครับ ล่าสุดเวลา 19.30 น.มีรายงานข่าวแจ้งจากโรงพยาบาลรามา ว่าปอทฤษฎีเกิดหัวใจวายหลังจากที่แพทย์ทำการล้างไตให้นะครับ ปรากฏว่าเกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้น แพทย์ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนนะครับและต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดในห้อง ICU นะครับ ต่อมาเวลา 20.00 น.มีรายงานข่าวว่าแพทย์ต้องปั๊มหัวใจพระเอกปอทฤษฎีอีกครั้ง เพื่อให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองเพราะความดันต่ำมากจนขั้นวิกฤตนะครับ เวลา 20.50 น.ดารารุ่นใหญ่ต่ายเพ็ญพักศิริกุล ได้เดินทางมาเยี่ยมอาการของพระเอกปอที่หน้าห้อง CCU นะครับโดยเพ็ญพักเคยมีผลงานร่วมกับปอในละครดาวเรือง และหัวใจสองภาค นอกจากนี้ตู่ปิยวิทยานะครับ มาลันนะครับผู้จัดละครพร้อมด้วยมาวินทวีผลดาราหนุ่ม ได้เดินทางมาเยี่ยมปอเช่นกันนะครับ เมื่อเวลา 21.30 น.นะครับ มีรายงานข่าวจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ อีกครั้งว่าแพทย์ที่รักษาได้ทำการปั๊มหัวใจปอทฤษฎี อีกครั้งเป็นรอบที่ 3 แล้วเนื่องจากมีการช็อกหัวใจหยุดเต้นโดยกระตุ้นจนหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้ง ต่อมาเวลา 23.50 น.เพชรกรุณพลนะครับเทียนสุวรรณนักแสดงหนุ่มออกจากลิฟต์หลังเยี่ยมอาการปอโดยเผยสั้นๆว่าอาการดีขึ้น รอฟังคำแถลงอย่างเป็นทางการจากแพทย์พรุ่งนี้เช้านะครับ ก่อนหน้านี้พระเอกปอทฤษฎีประสบอุบัติเหตุล้มภายในบ้านพักนะครับ ชุมชนบุลำดวนครับเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เมื่อช่วงดึกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 258 จนบาดเจ็บถึงขั้นกระดูกข้อต่อเชิงกรานหัก 3 ท่อน และขาหัก ทางครอบครัวและผู้จัดการส่วนตัวจึงรีบส่งไปโรงพยาบาลศิริราช ระหว่างทางปอทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว ต้องแวะฉีดยาแก้ปวดเข็มแรกที่โรงพยาบาลปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นฉีดยาแก้ปวดอีกรอบที่โรงพยาบาลราชวิถี ก่อนเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ เรียบร้อยแล้ว พระเอกปอให้สัมภาษณ์ถึงการประสบอุบัติเหตุในครั้งนั้น ว่าปีนี้เป็นปีชงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น จึงถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ